มากินน้ำกันนะครับช่องบ่าวกุ๋ย Lifestyle ครับผม มาครับพี่น้อง
ไอ้อาย
ปลาตัวใหญ่ครับผม
อายอยู่ไสอาย
อ่า ครับสวัสดีครับพี่น้องมาแล้วช่องบ่าวกุ๋ย Lifestyle channel ครับผม มื้อนี้เฮาก็มาออกคลิปล่าปลาอีกเช่นเคยนะครับผมมาเบิ่งกันว่าหมายใดครับผม อ่าตามไปครับผมเอาเบิ่งกันครับผมอุปกรณ์ การลงเบ็ดนะครับ มาบิ๊กอัพอีกแล้วครับวันนี้มาเบิ่งอยู่ไสนอเดี๋ยวพาไปติดตามกันเบิ่งครับผม มาครับไอ้ไงครับ ไอ้ตีแฮกเกอร์ครับผม ได้มาครับผมพี่น้อง สวยงามไหมครับพี่น้อง โอ้ แบบงามครับพี่น้อง โอ้สวยงามครับ ผมก็บ่เคยมาครับครั้งแรกครับผม มาเบิ่งกันงานเพิ่นจะเป็นสะพานหยังครับผม ครับวันเขากันพี่น้อง เบิ่งครับผม ว่า สถานนี้มันเป็นสถานที่หยังครับผมมาเบิ่งกันครับ สนใจมาได้นะครับผม สะพานแก้งจุกการ สวยงามครับผม ไปที่ไปเก็บของ สวยงามครับผม ที่นี่มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับพี่น้อง อ่าแค่นี้ครับไปตกเบ็ดครับผมตามไปครับผม ไปครับพี่น้อง น้ำมาครับผม ทางเขาเพิ่นครับ หูปลาฟ้าดงอีกแล้วพี่น้องไป มีจักแต้มให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับผม ทางเขาครับผม ท่องเที่ยว ป่าดงอีกแล้วครับมันนี้คลิปนี้ครับผม มาเบิ่งกันว่าฮาชิมีแต้มฝากพี่น้องบ่นะครับ กับยา บ่าวกุ๋ยไลฟ์สไตล์แบบรวมมิตรครับผม สูตรรวมมิตรครับผม โอ้ก็มาฮอด เครือเป็นไต่สะพานครับผม สะพานที่เราถ่ายเมื่อกี้นะครับผม โอ้สวยงามเลยครับผมพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มีหมองเที่ยวก็เล่นน้ำนะครับผมมาแก่งไหนนะครับผมเขาเรียกว่าแก่งจุกการนะครับผม อ่าโอ้ยดีครับดีครับ โอ้ดีดีเป็นแต่มากินข้าวปลาดีมากครับผม พี่น้องมาหอดไม้แล้วครับมาเบิ่งกันว่า จะเป็นแบบไรครับ มาเบิ่งไม้กันครับผม โอ้อุปกรณ์หลายครับพี่น้องรอสักครู่ใหญ่ๆครับมาแล้วครับตัวนี้ กับเหยื่อ รวมมิตรของบ่าวกุ๋ยไลฟ์สไตล์นะครับผม มาลองเบิ่งกันครับผม จัดไปครับแทบจะไม่ได้กินข้าวเลยครับวันนี้ ทำงานแล้วครับ ปล่อยมาเลยครับ ลงไปเมื่อกี้ครับผม อ่า สูตรบ่าวกุ๋ย ไลฟ์สไตล์ สูตรรวมมิตรครับผม ลงมาเกินหายที่ครับต่อดีแล้วครับนี่นี่นี่เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ครับ มาลุ้นกันว่ามันจะเป็นปลายังครับเอ้าผมว่าติดแล้วอ่านะติดแล้วติดแล้ว เอา ผมมีโตพี่น้อง ผมมีโต มันตัวเฮาพี่น้องตัวเฮา บ่ถือครับเอาไหมครับ ไม้นี่ครับลุงประมาณหอดเที่ยงครับผมมาหอดสี่โมงกว่าหอดเที่ยงครับมาเบิ่ง อ่าแต้มเฮานะครับผม เอาย้ายไปไม้สองครับพี่น้อง ครับ แต่พอได้อยู่ครับเห็นบ่เนาะพี่น้อง ก็หลายตัวเดี๋ยวจังสู้นะครับประมาณ อ่าสิบแต้มได้ครับผม จวดจวดเจ๋วเจ๋ว สิบแต้มได้ครับ มาเบิ่งครับ
อ่าถือปลาถือ
พี่ตีครับจะได้รุ่นเบิ่งปลาอย่างนอครับ
โอ้
โอ้ สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วมื้อนี้
ปลากำ
ได้คือกันครับ
ได้คือกัน
โอ้โห ได้เหมือนกันหนึ่งตัวสมุนไปหายังครับผม เออ
มันหาหลอก
มาครับพี่น้องไปของมาเร็ว มาแล้วมาแล้ว ดูอุปกรณ์ครับพี่น้อง แม่นไปใส่ครับ มาตกเบ็ดหมายสองครับมาติดตามมือครับ หมายสองจะเป็นแนวไหนครับ เอาสิทธิ์แต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนเขาสิทธิ์อยู่ฟังผุนนะครับ พูนครับพี่น้องเบิ่งกันขออภัยครับ อ่ามาเบิ่งกันว่า หมายแรกอยู่พูนครับหมายแรกครับ หลังโขดหินครับกอไผ่ครับเห็นบ่พี่น้อง เอ่อกอไผ่ครับผม หมายนี้ครับก็มาใกล้ๆอ่าลองกันเบิ่งว่า ต้นน้ำกับปลายน้ำ เป็นแบบใดครับ นี่ครับ จะพลาดไหมครับหมายสองครับ มาลองกันเบิ่งว่า จะมีตัวให้เราไหมเนาะครับมาดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวลงเบ็ดก่อนครับ อ่าพี่น้องมา มาลงกันเบิ่ง
เออคืออยู่นี่โอ้ยสิอยู่ในเฮือมันยังสิบ่ไป
อะไรเว้ย ที่ว่าตาบอด
เสียนปุ๋ยยังบ่ทันได้เด้อครับตัวเดียวยังบ่ได้เลยปุ๋ย channel ยังไม่ได้
เดี๋ยวว่า ดูเบ็ดไปแล้ว ทำงานที่ละเฮา ครับพี่น้องมาแล้วครับ สรุปยอดครับอ่าครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้ อ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็สิทำการทำอาหารตอนบ่ายนะครับผมอ่าสวัสดีครับอ่าพี่น้อง ปิ้งประมาณเจ็ดตัวครับ ไม้นี่มากินข้าวปลาครับผม มาเบิ่งกันครับ มาครับพี่น้อง มาเบิ่งกันครับอาหารกันกินมื้อนี้ครับผมโอ้ น่ากินมากเลยนะครับ นี่ครับปลาโอ้เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง นี่ก็มา หาอาหารปลากินครับผม แต่รสชาติ ดีกว่าอยู่บ้านนะครับผม โอ้โหสุดยอดสุดยอด ว้ายสุดยอดครับพี่น้อง ยอด มากินน้ำกันนะครับผม มาครับพี่น้องเรียบร้อย มามาครับมา มากับจานใหญ่มันครับผม เทพไฟ เทพไฟทั้งสองเทพ
โทษครับ
สุดยอดครับวันนี้แต่บรรยากาศได้เที่ยวครับพี่น้องได้ท่องเที่ยวด้วยครับ อ่าเบื้องแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวกุ๋ยนะครับเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะครับ
หน้าเลยครับ หน้าเลยครับ
เอาไอ้บัวเว้ยทำไม
อายเพื่อนแล้ว เดี๋ยวเอาใกล้ร่นก่อน
อ่ามากินข้าวด้วยกันครับผมกับช่องบ่าวกุ๋ยได้สไตล์ครับมื้อนี้เฮ็ดคลิป อ่าตกปลาครับ ไม้แกงจุกการครับผมก็ได้กินอยู่นะครับผม เดี๋ยวยั่วๆเลยครับ กินปลาครับพี่น้องเอ้ากินปลานี่เห็นบ่นี่ปลานี่ นี่ปลา เห็นบ่ครับปลา
โอ้ย โอ้ยเสือโอ้ยเสือครับ ปลาไก่ปลาไก่
อือหือ ปลา อือหือแซ่บอีหลี ปลาเอ้า
ปลาที่มีกระดูก ปลาไม่กะ
เหมือนปลาปลอมครับของแท้อีหลีครับพี่น้อง อืม ปลาเก้งบ้านเฮาครับนี่อู้ยลองเบิ่ง อื้อหือ
โอ้ผมดีครับ
ปลาเก้งบ้านเฮาจ้ะ ปลากลางเงินปลากระมังครับผม
อืม
พอได้กินไหมครับพอได้กิน
ปลากระ ปลากระมัง
ครับผม ทั้งก้อยนี่จะอร่อยเลยครับผม ก้อยใส่ไข่มดแดงพี่น้องก้อยดิบๆ อย่าบอกใครเลยพี่น้องเอ๋ย นี่ มาครับ แซ่บอีหลี ผมเห็นไอ้ไส้ไงผมนี่ครับเทพไฟครับผม มาทำกันทีมงาน ทีมงานยังครับนี่ครับ ทีมงานยังอีกที
ทีมงานโสจริง
ทีมงานตัวทีมครับมันว่า อ่าไงครับผม
ทีมงานต้องโซทีม
โอ้ทีมเนาะครับเนาะ
ต้องโซทีมก็เลย ประมาณนี้ละ
ก็ เขาใบสองพี่น้อง แซ่บสุดๆ ฝนตกเรื่องครับมาน้ำมันแห้ง ปลาบ่ค่อยเขาไหนก็พอได้กินครับ จัดไปครับพี่น้อง อืม จากน้ำพี่น้อง สุดยอด นี่จะกลางไรพี่น้องนะต้องก้อยครับพี่น้อง
เอาเริ่มมีไข่ ไข่ตาย
พันทอดนี่แซ่บอร่อยครับทอด ก้อย หั่นดีๆแล้วไปก้อยครับพี่น้อย มันจังจะแซ่บเอาหั่นดีๆไปทอดมันไปก้อย ว่าวผิดโทษหลายๆครับ อ้าว คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องบ่าวกุ๋ยน้ำเด้อครับเด้อสวัสดีครับ พี่น้อง มันปลาเอียงกันนอนี่ครับ ทางนี้ดำๆทางนี้โอ้โหชุดครับพี่น้อง อืม กินได้คือเก่าพี่น้องแซ่บคือเก่า
เดี๋ยวดีขึ้นเลย
จวดจาดฟาดบึ้มครับผม อ้าวเชิญแซ่บครับผม
อายเพื่อนแล้ว เดี๋ยวเอาไฟร่นกด
มาครับพี่น้อง
ไอ้อา
ปลาตัวใหญ่ครับผม
อายอยู่ไหนอ่ะ
อ่ามากินข้าวด้วยกันครับผมกับช่องบ่าวกุ๋ยได้สไตล์ครับมื้อนี้เฮ็ดคลิป อ่าตกปลาครับ ไม้แก่งจุกการครับผมก็ได้กินอยู่นะครับผม อย่ายั่วๆเลยครับ กินปลาครับพี่น้องเอ้ากินปลานี่เห็นบ่นี่ปลานี่ นี่ปลา
ผมเป็น
เห็นบ่ครับปลา
ผมเป็นเสือเนาะเป็นเสือเนาะ ปลาไก่ปลาไก่
อือหือ ปลา อือหือแซ่บอีหลี ปลา เอ้า
ปลาที่มีกระดูก ปลาวิ่งอะ
มันปลาปลอมครับของแท้อีหลีครับพี่น้อง ปลาเก้งบ้านเฮาครับนี่อุ้ย พี่น้องเบิ่ง อือหือ
โอ้ฝนสิตก
ปลาเก้งบ้านเฮาใช่ไหม ภาคกลางเอิ้นปลากระมังครับผม
อืม
พอได้กินไหมน้องพอได้กิน
ปลากะ ปลากระมัง
ครับผม ทั้งก้อยนี่จะอร่อยเลยครับผม ก้อยใส่ไข่มดแดงพี่น้องก้อยดิบๆ อย่าบอกใครเลยพี่น้องเอ้ย นี่ มาครับ แซ่บอีหลี ผมเห็นไอ้ไส้ไงครับผมนี่ครับเทพไฟครับผม มาทำกันทีมงาน ทีมงานยังครับนี่ครับท่าน ทีมงานยังอีกที
งานโซทีม
ทีมงานตัวทีมครับมันว่า ไอ้ไงครับผม
ทีมงานต้องโซทีม
โอ้ทีมเนาะครับเนาะ
ต้องโซทีมก็เลย ประมาณนี้ละ
โอ้ เขาใบสองพี่น้อง แซ่บสุดๆ ฝนตกขึ้นครับมาน้ำมันแห้ง ปลาบ่ค่อยเขาไหนก็พอได้กินครับ จัดไปครับพี่น้อง อืม อยากย่ำอยู่เนาะ นี่จอด นี่จะกลางไรพี่น้องนะต้องก้อยครับพี่น้อง
เราเริ่มมีไข่ ไข่ปลา
ขันทอดนี่แซ่บอร่อยครับทอด พี่น้อง มันปลาเอียงกันนอนี่ครับ ทางนี้ดำดำทางนี้โอ้โห ปลาสองประเทศ โอ้โห ดูครับดูครับโอ้โหเฮ้เฮ้เฮ้ ดำยีเลยพี่น้อง กินหยังมันนี่พี่น้องกินหยังมันนี่ มาเล่งชุดๆครับพี่น้อง อืม กินได้คือเก่าพี่น้องแซ่บคือเก่า
เดี๋ยวจะกินกันเลย
จวดจาดฟาดบึ้มครับผม อ้าวเสื่อนแซ่บครับผม ก้อย หั่นดีๆแล้วไปก้อยครับพี่น้อย มันจังสิแซ่บหั่นดีๆไปทอดมันไปก้อย ว่าวผิดตัวหลายๆครับ อ้าว คลิปนี้เอาไว้จะมีแล้วครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องบ่าวกุ๋ยน้ำเด้อครับเด้อสวัสดีครับ